บริบทข่าวดีเริ่มต้นจากผู้เล่นเกมจำลองการบินบนเครื่องคอนโซลที่ได้รับข่าวว่า Servo Studio และ Xbox Game Studio จะประกาศว่า Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบสี่ เตรียมวางจำหน่ายบน PlayStation 5 ในวันศุกร์ที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนับเป็นครั้งแรกที่เกมชุดนี้จะมาลงให้กับเครื่องเหล่านี้ ซึ่งมีสิทธิ์จองล่วงหน้าในตอนนี้ด้วยส่วนลดสำหรับเวอร์ชัน Deluxe Premium Deluxe และ Aviator Editions รวมถึงเครื่องบิน Northrop ที สามสิบแปด H เป็นของแถม Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมาถึงบน PlayStation 5 มีความแตกต่างหลายประการเช่นการเพิ่มโหมด Career System ให้ผู้เล่นสามารถเลือกบทบาทในอาชีพหลากหลายเช่นนักดับเพลิงทางอากาศ นักค้นหาและกู้ภัย งานก่อสร้างบนที่สูง และภารกิจการบินเพื่อการเกษตรนอกจากนี้ยังมีประสบการณ์การเล่นที่หลากหลายเช่นการลงจอดในสถานการณ์ยากลำบาก การแข่งขันแรลลี่ ภารกิจบินต่ำ โหมด World Photographer และ Challenge League ใหม่ล่าสุด เนื้อหาของเกมมีรายละเอียดที่สมจริงเกี่ยวกับโลกการบินรวมถึงเครื่องบินกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลำสนามบิน และรันเวย์กว่า สี่หมื่น แห่งสนามบินร่อนกว่า สองพัน แห่ง และลานจอดเฮลิคอปเตอร์กว่า แปดหมื่น แห่งทั่วโลก และเป็นครั้งแรกที่ผู้เล่นจะได้สัมผัสกับการบินทะลุกำแพงเสียงด้วยเครื่องบินพลเรือนความเร็วเหนือเสียงอย่าง Boom Supersonic S Demonstrator เอ็กซ์ บี หนึ่ง ที่ถูกนำมาทดลองขับด้วย สำหรับผู้เล่นที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการมาของ Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบสี่ บน PlayStation ห้า ได้ที่ PlayStation Blog เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช บล็อก ดอท เพลย์สเตชัน ดอท คอม สแลช สองศูนย์สองห้า สแลช ศูนย์เก้า สแลช สองสี่ สแลช Microsoft ขีด Flight ขีด Simulator ขีดสองศูนย์สองสี่ ขีด Source ขีด onto ขีด พี เอส ห้า ขีด เขีดแปด สแลชโดยเฉพาะฟีเจอร์ DualSense Controller ซึ่งมี Adaptive Triggers ที่ตอบสนองต่อความเร็ว ประเภทพื้นผิว และแรงต้านทานที่แตกต่างกันพร้อม Controller Speaker เพื่อให้ผู้เล่นได้ยินเสียงจากการสื่อสารจากหอควบคุมการจราจรทางอากาศอย่างใกล้ชิด หากคุณมีคำถามหรือต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Microsoft Flight Simulator สองพันยี่สิบสี่ สามารถเขียนกระทู้ในคอมเมนต์เพื่อให้ได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้น คอนและประแจด